นะครับโชเฟอร์ใหม่นะครับดู ฝีมือพี่น้อง นะครับโชเฟอร์ใหม่เบิ่งฝีมือดู ใส่ไฟสูงเลย แต่ว่า <laughs> เอา ฝากผลงานด้วยนะครับนักรบต่อฟาง นี่เรา ฝีมือวะ กข12ครับพี่น้อง เกี่ยวก้อนเขาไงกข12เห็นไหมพี่น้องฝีมือตัดคอรวงเลยครับ เรื่องตัดข้อห่วง ตัดข้อห่วง ตัดต่ำได้บ่ได้คือกันครับแต่ว่า เขามันสิเหียพี่น้อง เขามันสิเหีย อันนี้แล้วแต่เทคนิคไผมันครับ ตัดต่ำก็ได้เขามันสิฟาด อันนี้คือ ตัดคอรวง สูตรไผสูตรมันพี่น้อง เขาก็หยิบมันเขามันก็บ่เสียหาย ว่าถ้าเขาเกี่ยวให้เพิ่นหมด เกี่ยวมือแรกนะครับนี่โชเฟอร์ใหม่นี่มึงดู เป็นสะพานพี่น้องมา โชเฟอร์ใหม่เป็นสะพานมา เอากล้องคือมืดแต่มืดบ่พี่น้อง โชเฟอร์ใหม่พี่น้อง <laughs> ลูกรถก็ต้องเป็นรถ ที่จำหยัดใส่เลย เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน เดินหน้าให้มันตรงๆ เอาทางนี้ พี่น้องฝากผลงานด้วยนะครับเด้อ ใต้ หัดใหม่ๆเลย ไปไปดันไปดันไป ดันไป เนาะ เดี๋ยวเรามา อันนี้ที่เอาลงอีกลงอีก โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ